สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับเรียกได้ว่าเป็นเดือนแรกของครึ่งปีหลังเรียบร้อยนะซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับก็โอ้โหบอกว่ายังไม่ดีขึ้นสักทีนะยังติดขัดอึดอัดอะไรกันต่างๆนะพอถึงกลางปีแล้วคราวนี้มีเวลาอีกสามเดือนก่อนจะรับแรงกระแทกใหญ่ก็คือดาวพระราหูนะครับจะมีการย้ายราศีสิบเจ็ดตุลาคมฉะนั้นเดือนนี้เดือนกรกฎาคมมีเวลาอีกประมาณสามเดือนในการเตรียมตัวเตรียมใจนะเพราะหลายคนก็รู้ฤทธิ์ของพระราหูแล้วว่าถ้าราหูเข้าราหูมะเร็งมันจะเป็นขนาดไหนก็อย่าลืมมาตรวจดวงชะตาครึ่งปีหลังกันนะครับจะได้มีการเตรียมตัวเตรียมใจว่าจะรับการเปลี่ยนแปลงของดาวพระราหูที่จะย้ายในปลายปีนี้กันอย่างไรบ้างนะครับ ปีสองห้าหกดาวหลักสี่ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ส่วนในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยนะครับก็มีดาวพระพุธเนี่ยนะครับ ที่จะเสิร์ชเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วและจะย้ายถึงสองราศีเลยทีเดียวนะครับและในดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นตัวแทนของพ่อค้าของนักธุรกิจของการเจรจาสื่อสารต่างๆนะหลายคนอาจจะมีดีลพิเศษในเดือนกรกฎาได้เซ็นสัญญาเจรจาสำเร็จนะและดาวพระพุธก็ยังเป็นดาวประจำตัวของชาวเมถุนและชาวลัคนากันด้วยนะครับฉะนั้นดาวพระพุธจะมีการย้ายราศีสองครั้งอย่างนี้นะครับก็จะส่งผลดีไปทุกลัคนาเลยนะครับและก็เหตุการณ์ที่สองครับ ดาวพระเกตและดาวพระอาทิตย์จะมีการย้ายราศีในช่วงกลางเดือน ดาวพระเกตนี่ก็หมายถึงตัวแทนแห่งความเป็นสิริมงคลหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาต่างๆในช่วงกลางเดือนเลยนะดาวพระอาทิตย์ก็เป็นตัวแทนของจุดกำเนิดชีวิตเป็นต้นกำเนิดของชีวิตต่างๆนะครับจะมีการย้ายราศีในช่วงกลางเดือนคือสิบเจ็ดกรกฎาคมแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยคำว่ามหาจักรเนี่ยก็คือเป็นการเตรียมการเพื่อความสำเร็จนะฟักตัวให้เป็นใหญ่นะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนานะครับดาวพระอาทิตย์นะครับก็จะเป็นตัวแทนของต้นกำเนิดชีวิตเป็นตัวแทนของความสำเร็จสมปรารถนาเป็นตัวแทนของพลังงานนะจะมีการย้ายราศีช่วงกลางเดือนแล้วก็จะเกิดการปรับเปลี่ยนนะผสมปนเปกันปรับเปลี่ยนส่งผลถึงทุกลัคนาเลยนะครับ ดวงแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ ลัคนากุมกรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับชาวลัคนากุมเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูตอนนี้โคจรเป็นเทวีโชคอยู่ที่ราศีเมษนะครับซึ่งร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งดาวพฤหัสตอนนี้ก็เป็นราชาโชคนะเชื่อว่าชาวลัคนากุมเนี่ยนะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะครับในเดือนนี้เนื่องจากดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวประธานบาปเคราะห์มากุมลัคนาชาวลัคนากุมอยู่เชื่อว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยชาวลัคนากุมนี้จะมีความรู้สึกเหนื่อยใจเหนื่อยกายเหนื่อยใจอึดอัดมีความกังวลต่างๆแต่ข่าวดีก็คือตั้งแต่สิบเก้ามิถุนาเป็นต้นมาแล้วเนี่ยนะครับดาวพระเสาร์เดินถอยหลังแล้วนะครับก็คือมีการพักองศาทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวลัคนากุมก็จะมีสิ่งใหม่ๆคลายจากความกังวลใจได้มากขึ้นนะครับ เรื่องของการเงินเนี่ยนะครับเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพฤหัสซึ่งตอนนี้ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคอยู่ที่ราศีเมษร่วมกับพระราหูซึ่งตรงนี้นะครับเชื่อว่าในเดือนนี้ชาวลัคนากุมเนี่ยมีโอกาสมีอาชีพเสริมรายได้เสริมเพราะดาวพฤหัสกับดาวพระราหูเนี่ยถือว่าเป็นคู่ค้าขายนะแล้วพอดาวพระเสาร์พักองศาเนี่ยนะจะเกิดสิ่งเปลี่ยนแปลงเกิดสิ่งดีๆขึ้นนะครับบางคนเนี่ยมีโอกาสได้ลงทุนบางคนมีโอกาสมีอาชีพเสริมรายได้เสริมเพื่อให้มีเม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนในระบบการเงินของตัวเองได้ดีขึ้นนะบางคนได้ค้าขายเพิ่มเติมนะครับมีอาชีพเสริมหมุนเวียนนะในเดือนนี้เลย ใครที่ต้องการเสี่ยงโชคนะครับก็มีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จสมปรารถนาตลอดทั้งเดือนเลยจะเป็นไปในลักษณะ พอได้เงินมาก็นำเงินไปลงทุนนะเป็นลักษณะเงินต่อเงินไปอย่างนี้จะดีมากเลยทีเดียวนะครับการเงินในเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นไปในลักษณะนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะให้การเงินดีตลอดครึ่งปีเลยนะครับอาจารย์มีทริปพิเศษนะครับที่จะพาไปสวดมนต์สืบชะตาใหญ่บูชาดวงชะตานะครับถอดถอนสัญญากรรมในอดีตเพราะคำสัญญากรรมในอดีตชาติเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดความติดขัดอึดอัดนะครับอาจารย์ก็จะพาไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของบรมครูนะครับอาณาจักรศรีโคตบูรณ์แล้วก็จะพาไปสวดอธิษฐานจิตนะที่เจดีย์พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยถึงเก้าแห่งเลยรวมไปถึงสักการะบูชาพญานาคราชต่างๆในดินแดนนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้การเงินของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ได้เลยนะครับใครที่สนใจอยากจะร่วมทริปนะครับรับจำนวนจำกัดติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ แอด โอเพ่นดาว หรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ การลงทุนนะครับ ชาวลัคนากุมเนี่ยสามารถเลือกลงทุนทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับการลงทุนในหุ้นออมในหุ้นเนี่ยใครที่สนใจออมในหุ้นนะครับก็ให้เน้นแบบเก็งกำไรไปเลยนะครับอันนี้จะดีมากเลยให้เลือกธุรกิจโลจิสติกธุรกิจการค้าระหว่างประเทศหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ก่อสร้างเทคโนโลยีก่อสร้างเทคโนโลยีการแพทย์อุปกรณ์การแพทย์พวกนี้จะทำกำไรได้ดีนะครับแบบระยะสั้นแบบเก็งกำไรนะครับ คริปโตเคอเรนซีนะครับใครอยากออมในคริปโตเนี่ยก็ให้เลือกสกุลเงินที่มีชื่อเสียงนะครับในฝั่งจีนและรัสเซียนะครับหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้นะครับก็สามารถเลือกทำกำไรแบบระยะสั้นแบบเก็งกำไรจะทำกำไรได้ดีนะครับ ใครอยากจะเริ่มต้นนะครับก็ให้เริ่มต้นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารอาหารเสริมสุขภาพเครื่องประดับเครื่องสำอางพวกนี้นะครับก็จะทำกำไรได้ดีทีเดียวครับ การงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวอังคาร สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยดาวอังคารเนี่ยไปโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิจนิจในทางโหราศาสตร์ก็คือลดน้อยถอยลงเชื่อว่าชาวลัคนากุมเนี่ยอาจจะเบื่องานมีความกังวลกับงานเบื่องานมีความไม่สบายใจข่าวดีนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนการงานเนี่ยย้ายมาอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วนะย้ายออกจากตำแหน่งนิจแล้วก็จะมีดาวคู่มิตรคู่ธาตุส่งเสริมกำลังกันอีกนะครับฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยเชื่อว่าชาวลัคนากุมจะมีความสบายใจในเรื่องของการงานมากขึ้นได้รับความร่วมมือได้รับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเป็นบริวารเพื่อนฝูงนะครับรวมถึง connection ต่างๆที่เรามีเนี่ยมันก็จะแปลเปลี่ยนมาเกื้อกูลเกื้อหนุนดวงชะตาด้านการงานได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็ในเดือนนี้สามารถแก้ไขปรับปรุงงานไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับก็อาศัยหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาลูกค้าเชื่อมโยงกันนะครับส่งเสริมให้เกิดความก้าวหน้าในการงานนะครับ พนักงานประจำนะครับเดือนนี้ให้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหาสิ่งใหม่มาทำนะเสริมไปด้วยเพื่อให้เป็นความมั่นคงทางการงาน การนำเสนอการ present นำสิ่งเก่ามาปรับปรุงเป็นสิ่งใหม่ก็จะเกื้อกูลดวงชะตาการงานได้ดีทีเดียวนะครับเรื่องการงานนะครับมีคนถามอาจารย์มาว่าอยากจะลาบวชต้องลาขนาดไหนก็อย่างน้อยขั้นต่ำสามสิบวันนะบวชในพรรษานี้นะครับอาจารย์ก็มีจัดโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับจัดบวชพระสงฆ์ในพรรษานี้เก้ารูปนะใครที่สนใจ อยากจะบวชไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์สายหลวงพ่อชาวัดหนองป่าพงเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อมาขอบวชได้จะมีโปรแกรมการบวชมีขั้นตอนทุกอย่างนะครับทุกอย่างบวชฟรีหมดเลยนะครับตั้งแต่ไปเข้านาคชุดขาวถ้าไม่มีทางสถาบันก็จะจัดเตรียมไว้ให้การตรวจสุขภาพเครื่องอัฐบริขารทุกอย่างบวชฟรีหมดเลยนะตรงนี้ใครสนใจอยากจะบวชในพรรษานี้นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่าใช้อารมณ์ต่อกันค่อยๆพูดค่อยๆจาเกื้อกูลกันนะครับจะทำให้ความรักเนี่ยหวานชื่นขึ้นนะครับ คนไม่มีคู่นะครับในเดือนนี้มีโอกาสได้พบเจอนะครับให้คลายเหงาได้คุยได้ศึกษาใจกันไปแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรนะครับค่อยๆคุยกันไปก่อนนะ
ไม้ครูเครื่องรางโบราณที่พุทธคุณเข้มขลังของทนสิทธิ์ติดตัวครูมาแต่โบราณไม้ครูพญางิ้วดำพุทธคมเข้มขลังนานับประการอาราธนาติดตัวจะเป็นเมตตามหานิยมมีอำนาจวาสนาบารมีปราบศัตรูภัยรีป้องกันอำนาจอาถรรพ์และคุณไสยต่างๆมีบูชาไว้ที่บ้านเรือนก็ป้องกันภัยพิบัติอันมาจากดินน้ำลมไฟป้องกันเหตุร้ายนานาประการป้องกันภัยร้ายด้วยเหตุแห่งแรงครู กำลังครูในสายวิชาไม้ครูพญางิ้วดำกำหนดโฉลกไม้ให้ต้องคุณลักษณะพิเศษ จานอักขระยันมนตราปลุกเสกด้วยแรงครูกำลังครูตามหลักวิชาโบราณในมหาฤกษ์มงคลเพชรฤกษ์ ประสิทธิกำลังมหาครุเทพเทวาในเกณฑ์จันคุรุสุริยาเสริมดวงชะตาบุญวาสนาหนุนนำจัดสร้างจำนวนจำกัดเพียงหกสิบหกองค์เท่านั้นไม้ครูจะมีคุณตามที่โบราณได้ว่าไว้คือ ต้นชี้ตายปลายชี้เป็นตั้งจิตอธิษฐานขอแรงครูกำลังครูประสิทธิสมปรารถนามีโชคลาภโภคทรัพย์ดีนักแล ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
สุขภาพนะครับชาวลัคนากุมเดือนนี้ระวังปวดหัวไมเกรนแพ้แสงนะโดนแสงแล้วปวดหัวฉะนั้นตาผ้ามัวพวกนี้ก็เวลาใช้โทรศัพท์ใช้คอมพิวเตอร์ก็อย่าไปจ้องนานอย่าปรับแสงแรงเกินไปนะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับใครที่อยากจะปรับดวงเสริมชะตาสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการฝึกจิตใจตัวเอง ฝึกปฏิบัติสมาธิภาวนานะครับซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็มีตำราเรียกว่าเป็นตำรากรรมฐานแก้กรรมนะครับเป็นการฝึกสมาธิปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนกระทั่งถึงระดับสูงเลยฝึกอรูปฌานฝึกวิปัสสนาญาณสามารถ ฝึกได้ด้วยตนเองที่บ้านนะแล้วก็ยังมาสอบอารมณ์กันได้มาดูคลิปกันได้นะครับใครสนใจที่อยากจะฝึกปฏิบัติเพื่อนำไปปรับดวงเสริมชะตาตัวเองก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ แอด โอเพ่นดาว นะ ปรับดวงเสริมชะตานะครับให้ชาวลัคนากุมเนี่ย จุดเทียนมงคลถวายประทีปโคมไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะครับอุทิศบุญสามห้าแปดซึ่งตรงนี้การจะอุทิศบุญเนี่ยก็ต้องมีกำลังจิตก็ต้องฝึกสมาธิกันให้ดีนะครับใครที่ไม่เข้าใจว่าสามห้าแปดคืออะไรไปดูที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกดที่ playlist นะครับดู อี พี ที่แปดนะครับเป็นการฝึกแบบนี้นะครับหรือใครจะนำตำรานะครับไปฝึกฝนที่บ้านก็จะทำให้อุทิศบุญได้ดีขึ้นด้วยนะครับ เลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยส่วนใครจะนำไปเสี่ยงโชคหรือจะนำไปใช้ในการเจรจานำไปใช้ในการวันสัมภาษณ์หรือเซ็นสัญญาอะไรต่างๆก็ตามสะดวกนะครับแต่ถ้าอยากจะดูเรื่องเสี่ยงโชคอาจารย์ก็มีรายการเสี่ยงโชคโดยเฉพาะอยู่ในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะครับเข้าไปที่ช่อง YouTube กดที่ playlist เลือกหมวดโชคลาภนะจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวนะมีรายการวงล้อเสี่ยงทายมีรายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะดูรายการเสี่ยงโชคเฉพาะด้านด้วยแล้วก็มา mix and match กันไปเสี่ยงโชคดูนะครับเลขมงคลนะครับ สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง
มหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร บูชาองค์มหาเทพเทวดาทั่วจักรวาล เหล่าเทพเทวดาคอยอนุเคราะห์ คิดการสิ่งใดเทวดาส่งเสริมช่วยเหลือให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัณฑิตชาติใดบูชาและอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทพเทวดา เทพเทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตชาตินั้น ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก เมื่อเทพเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ สนใจบูชามหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด โอเพ่นดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์